สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มด้วยประโยคเบสิกในชีวิตประจำวันที่เวลาเราเริ่มต้นรู้จักกัน เรามักจะใช้คำพูดเหล่านี้ก็คือ คุณชื่ออะไร มาจากไหน คุณอาศัยอยู่ที่ไหนตอนนี้อะไรแบบเนี้ย อันนี้จะเป็นคำถามทั่วๆไปที่เวลาเราเจอคนในนอร์เวย์เขาจะชอบถามคำถามพวกเนี้ย ถ้าทุกคนเลยอ่ะมันจะเป็นเหมือนเป็น pattern ก็คือ Hva heter du? คุณชื่ออะไร Hvor kommer du fra? คุณมาจากที่ไหน Hvor bor du? คุณอาศัยอยู่ที่ไหน อันนี้เป็นคำถามที่เราใช้ถามทั่วๆไป เช่นถามว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ทำไมอย่างไร อันนี้เราก็จะมาเรียนรู้คำที่ใช้ในการถามก็คือ hva ก็คือแปลว่าอะไร ถามเกี่ยวกับอันนู่นอันนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ hvem ใคร Hvor ที่ไหน Hvorfor ทำไม Hvordan Hvordan อย่างไร Hvilke Hvilke สิ่งไหน Når เมื่อไหร่ Hva heter du? คุณชื่ออะไร Hva แปลว่าอะไร Heter เหมือนกับว่าชื่อเรียกอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ du แปลว่าคุณ Hva heter du? เวลาเราจะตอบเราก็ต้องตอบว่า Jeg heter อะไร เช่น อย่างนี้ก็คือ Jeg heter Elisabeth ฉันชื่ออลิซาเบธ อันนี้เป็นชื่อยอดนิยมในปี 2023 ที่เราไป search มาในอินเทอร์เน็ต เป็นชื่อยอดนิยมของคนนอร์เวย์ Jente Jente ตรงนี้ก็คือชื่อของเด็กผู้หญิง Jente แปลว่าเด็กผู้หญิง Gutte แปลว่าเด็กผู้ชาย นี่ก็จะเป็นชื่อยอดนิยมนับจำนวนว่าชื่ออะไร ก็คือจะเป็นชื่อซ้ำๆแหละ ชื่อนี้เราก็เห็นผู้ใหญ่เขาก็ใช้ชื่อนี้แบบเขาก็จะไม่ค่อยมีชื่อที่ create อะไรเหมือนประเทศเราเนาะ ต่อไปก็เป็น Hvor kommer du fra? คุณมาจากที่ไหน คุณมาจากประเทศอะไร Hvor ที่ไหน kommer มา du คุณ fra แปลว่าจาก Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? เราก็ต้องตอบว่า Jeg kommer fra อะไร bla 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 Jeg kommer fra Thailand ฉันมาจากประเทศไทย อันนี้ก็จะเป็นชื่อประเทศเป็นภาษานอร์เวย์ แล้วก็จะเป็นภาษาของประเทศนั้นๆ ก็คืออย่างเดนมาร์กก็คือภาษาก็คือ Dansk England เขาก็จะ ภาษาของภาษาอังกฤษ เขาจะเรียกว่า Engelsk เขาจะไม่บอกว่า English เขาจะเรียกว่า Engelsk ฟิลิปปินส์ก็จะเป็น Filippinene นะ Filippinske Engelsk ก็คือประเทศนี้เขาจะพูดใช้สองภาษาอะไรอย่างเงี้ยนะ เท่าที่ฝรั่งรู้ แล้วก็จะเป็นประเทศต่างๆ เช่นเฮลลัส เฮลลัสนี่ก็คือประเทศกรีซ อินเดีย อิรัก อิหร่าน Kina Kina ก็คือประเทศจีน Norge ก็คือประเทศนอร์เวย์นั่นเอง ภาษาก็คือเราจะเรียกว่าภาษา Norsk แล้วก็เป็นประเทศ Polen ก็คือโปแลนด์ Russland ก็คือรัสเซีย Spania ก็คือสเปน Sverige ก็คือสวีเดน ไทยแลนด์ ตุรกี Tyskland Tyskland ก็คือประเทศเยอรมันนั่นเอง ประเทศUSA เนี่ยเขาจะไม่เรียกว่า USA เขาจะเรียกว่า USR แล้วก็เวียดนาม Hvilke språk snakker du? คุณพูดภาษาอะไรได้บ้าง เพราะว่าแบบว่าคนที่อยู่ในประเทศเนี่ยเขาจะพูดได้หลายภาษา บางทีเราก็จะแบบ เฮ้ย เจอกันแล้วแบบเฮ้ย พูดภาษาเดียวกันได้โดยบังเอิญอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นพวก บางคนก็จะพูดมาจากคนละประเทศกันนะ แต่พูดภาษาอาหรับิกได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย Hvilke แปลว่าไหน Språk แปลว่าภาษา Snakke แปลว่าพูด Du แปลว่าคุณ Hvilke språk snakker du? เราก็จะบอกว่า Jeg snakker bla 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 ฉันพูดอะไรได้มั่งอย่างนี้ใช่ไหมก็เช่น Jeg snakker Thai, Japansk, Engelsk og litt norsk เช่น มันก็แปลว่า ฉันพูดภาษาไทย ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษานอร์เวย์ได้นิดหน่อยอะไรแบบนี้ Hvor bor du? คุณอาศัยอยู่ที่ไหน Hvor แปลว่าที่ไหน Bor แปลว่าอยู่ Du แปลว่าคุณ Nå แปลว่าตอนนี้ บางทีเขาจะถามว่า Hvor bor du หรือว่า Hvor bor du nå? Hvor bor du nå? <laughs> Hvor bor du nå? แล้วก็จะตอบว่า Jeg bor i Oslo เนาะ ออสโลน่ะเขาจะไม่ได้พูดว่า ออสโลนะเขาจะพูดอุชโลอุชโลอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่เราก็จะพูดความหมายเดียวกัน แต่พูดว่า Nå bor jeg i Oslo อะไรเงี้ย ให้สังเกตว่า bo bor ที่แปลว่าอยู่เนี่ย มันจะอยู่ตำแหน่งที่ 2 ตลอด ถ้าเราสลับ nå ที่แปลว่าตอนนี้มันอยู่ข้างหน้า bo เราก็ต้องใช้ในตำแหน่งที่ 2 แล้วก็เปลี่ยนย้ายไปเป็นตำแหน่งที่ 3 อันเนี้ยคนก็จะบอก เอ้ย อะไรอะมันแบบ grammar มันแปลกมากเลย มันไม่เหมือนภาษาอังกฤษ แล้วมันก็ไม่เหมือนประเทศเราเนาะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะงงๆ แต่ว่าพอใช้ไปสักพักหนึ่งมันก็จะชิน สรุปในบทนี้ก็คือคำถามโดยทั่วไปก็จะมี Hva heter du? Hvor kommer du fra? Hvilke språk snakker du? Hvor bor du? อันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดให้เราแบบว่าฝึกใช้อะไรอย่างเงี้ยว่าถ้าสมมติคนถามว่า Hva heter du? คุณก็ไปตอบว่า Jeg heter อะไรไปฝึกตอบ แล้วก็ Hvor kommer du fra? คุณก็ไปฝึกตอบ Jeg kommer fra อะไรนะ Hvilke språk snakker du? Jeg snakker bla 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 bla. Hvor bor du? Jeg bor i อะไรก็ตอบไป อันนี้ก็แบบเป็นการฝึกก็ pause หน้านี้ไว้แล้วเราก็ฝึกตอบจนเราชินปากเนาะแล้วเราก็จะจำได้ในที่สุดนะ เท่านี้ก่อนแล้วเจอกันคลิปถัดไปค่ะ